สวัสดีครับผมสุพรรณจำปาหารครับศิษยาภิบาลศูนย์ประกาศเบเอลบ้านถ้ำปลาครับอำเภอสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ครับผม เราเห็นความกระตือรือร้นของพี่น้องในการที่จะประกาศ แล้วก็เวลานี้เรา กำลังจะเปิดศูนย์ประกาศอีกศูนย์หนึ่งครับที่นั่น เพราะว่าเรามีจำนวนพี่น้องที่ประกาศผ่านโครงการหนึ่งนำสอง แล้วก็เห็นพี่น้องหลายคน มีความมั่นใจในการที่จะประกาศ แล้วก็เป็นเรื่องที่ง่ายในการที่เขาจะใช้ นะครับใช้ไออุปกรณ์คือสัจธรรมสี่ในการประกาศมันง่ายและกระชับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้เวลากับผู้ที่เขาจะประกาศได้ เราเริ่มมาจากครอบครัวของผมครับ ก็ประมาณห้าหกคนแค่นั้นเอง ตอนนี้เราก็มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบสอง คนละ และตอนนี้กลุ่มอีกสองกลุ่มที่จะเกิดขึ้นคือที่ ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาด ก็ บ้านโนนอุดมนะครับ ตำบลภูสิงห์นะครับ จะเป็นสองกลุ่มที่เราจะทำต่อครับ ก็ขอเชิญนะครับศิษยาภิบาลผู้นำที่จะต่างๆนะครับ ที่จะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อขยายอาณาจักรของพระเจ้า หนุนใจให้พี่น้องที่จะลุกขึ้นมานะครับ ในการทำงานเพื่อว่า พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์จะสำเร็จในชีวิตของพวกเราครับ